ไอหัวเห็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอยากแตกวะ
แล้วนี่ก็เจอหม่องเลก็คุยกันนิดหน่อยไม่ได้เจอกันนานนู่นนี่เออแล้วมาทีแล้วก็เราก็ขึ้นรถใช่ป่ะไม่ก็มาต่อยรถต่อยรถต่อยรถแล้วก็มาต่อยยางตอนนั้นนะคือเหมือนเหมือนเราดูแผนที่อะไรสักอย่างอ่ะเออแล้วเราก็ไม่เห็นด้วยว่าว่ายางมันแตกว่าเราได้ยินเสียงดังปุกแล้วก็แบบปุกแล้วก็เลยแบบหม่องเลทำอะไรวะเนี่ย ทีนี้ปุ๊บ
คิดไปที ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยเข้าอยู่ในตู้เข้าอยู่ในตู้ทันปะเนี่ย วิ่งหนีวิ่งหนี ถ้าตายในเรเบลนี่เชื่อจัดเลยนะบอกเลย โอ้โอ้
ใครอ่ะ
กูเติมพลังโอ้เดี๋ยวมันมีหลอดหนึ่งดีดีมันมีหลอดนึงครับ ใครวะ เอ็งตัวแปลกๆคนนี้
อืม
ก็ตายไปสิคะ <laughs> ก็ไม่ตายเนี่ยยังไม่ตาย
ไม่ได้ไปทำข้าวเหมือนพี่คาร่า
อืมแต่อาจจะขายข้าวไม่ได้ขายเลยอะคนต่อคิวไม่ไหว
ดูวันไม่ไหวเลยใช่เหมือนไอเลยไอก็ไม่ได้ขายเลย
ใช่
ใช่ไหม
คาร่าไม่เจอยูนาเลย
คนต่อคิว Yeah I have to be นะ อยู่ไปไหนมา
ยูวินยูไปหาหนุ่มมาเหรอมีหนุ่มใหม่อ่ะ
ไม่ม
เป็นีไงไอไอรอไหมไอรอไหมผมไอไอรอไหม
สวยมากเลยเหมือนเหมือนหัวเห็ด
หัวเห็ดที่หน่อยไม่ช่วย
นี่หัวเห็ด
ไม่ม็อบ ไม่ม็อบไม่ม็อบ
อะไรนะ
ไม่ม็อบไปจับมาอยู่
เอาไม่มาเออว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผู้ชัดผู้ชัดผู้ชัดละ
<laughs> alright alright เฮ้ย ไอปอบตัวอยู่นั่นเนี่ย
ไม่เห็นเลยจริงๆไอ้ก็เดาว่าเป็นยูอ่ะ <coughs> ตอนแรกอ่ะแต่ไม่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะสุขุมวิทเหรอไม่ใช่ ใช่สุขุมวิท
มี ไออยู่ทุกที่บางนาไอก็อยู่สุขุมวิทปิ่นเกล้าไออยู่หมดอ่ะ
อยู่ที่ น่าอะไร
อือฮึ
ยื้ออยู่ถึงกูเลยปะเนี่ยพี่คาร่าซิกไปนอนกับผมไม่ไหวละ
อ่านี่มิวสิกเหรอ
จริงเหรอไอไออยู่แป๊บเดียวอะไอมาแค่ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ฮะ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับมิวสิกเสียงไม่เป็นเป็นอย่างเงี้ยเสียง ฟาร์มดักแล้ว
น่าจะง่วง
ยังไม่ได้นอน
อืม เสียงอยู่สดใสสุดละตอนนี้ดูสภาพเสียงไอด้วย
ถูกต้อง ไอโซไซมากที่สุดเลยตอนนี้
<laughs> เยี่ยม เอาเอาของในอะไรตู้เย็นอะไรนะเออ
อะไร
อ๋อตู้เย็นแล้ว
รถรถ
ตู้เย็นอ๋อ
เนวมาเนวมา
ล่าสุด
ตู้เย็นโอเค
อีไปทำอะไรอ่ะ
จุดห้า
โอ้ย น่าสนุก
ไอหาไอหาเงินนะนะหาเงินแบบรวดเร็วอ่ะ แต่กูมีภาระ กูเติมภาระ ไม่ทำแล้วพี่ ไม่จ้าไม่จ้าไม่จ้า จุดต่อไปสามจุดห้าห้าใช่ไหมโอเคห้าทีทำก่อนแล้วกัน เจอกันค่ะล่ะ
เสียขอให้สนุกกับการขายยา
ขอให้สนุกกับการฟาร์ม
Thank you เออ ไอหัวเห็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมยางแตกวะ ทำไมทำไมยางแตกอ่ะ ทำไมยางแตกอ่ะ ทำไมยางแตกวะเฮีย รถยางแตก แล้วขับไปแล้วไอ้เหี้ยผมไม่โคตรชั่ว ขอโทษนะ ไอ้เหี้ย ชิ พี่ ไอ้เหี้ยผมรู้สึกผิดนะแต่แบบ ดังโอ้อะดังโอ้อะ ดังโอ้เลยอะ ใครทำใครไม่เสร็จปะ ไอ้เชี่ยเราผมตอบเป็นภาษาไทยก็ไม่ได้เนี่ย ไปหาแปลมาอีกโอ้ย เอาคนดูแปลไอ้ที่ต้องให้คนดูช่วยไปเนี่ยโอ้ยแบกเอ้ย ยิ่งงงๆภาษาอังกฤษอยู่ ไม่ตอบละ ผมไม่เคยตอบคาร่าเลยนะเว้ยเอาจริงอะผมไม่เคย ผมผมไม่เคยตอบคาร่าเลยคาร่าทักมาแบบภาษาภาษาภาษาอังกฤษใช่ไหม ใช่ใช่เจาะยางใช่ไหมแต่ผมจะตอบยังไงดีอะ โทรไปดีกว่าโทรไปดีกว่า เฮ้ยคาร่า I love you เฮ้ยไอ้ไม่ใช่อ่า I I ไม่ได้ทำ
ไอ อีทำล้อไอแตกไอเพิ่งเห็น
I ไม่ได้ทำ
โอ้โหไม่ทำอะไรตอนที่ยูเตะรถมันเสียงดังเบาะเลย
ไม่ตอนที่ I เตะใช่ไหม I เตะเตะตรงเหล็กแล้วทีเนี้ยที่แตะคือ you ไปเหยียบตะปูมา you ดูดี
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันแตกตั้งแต่เรเบลแล้ว
ๆมันจะไม่ใช่ได้ยังไง
ยูขี้โมขี้แท้ยูขี้แท้
I love you I love you
ยูทำล้อไอแตกจ่ายตังค์มันเลย
you I ก็ไม่มีตังค์ไม่มันแตกจริงๆอ่ะ
เออไอก็ไม่มี
you เข้าไปที่ สุขุมวิทดูไปหาลุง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 แดงแล้วแล้วลุงแล้ว you ก็เก็บไป ลุงก็จะเบิกจากป้าเขียวมา
เออขี้เกียจไปอะไกลเอาไว้ก่อนละกันครับแม่งงี้แหละ
นั่นแหละ ทำไมงี้แหละถ้า you ทำอะไร
ทำปูทำปู
ไอ้เชี่ยจกปูนไม่ได้เลย
อย่าทำปู
เข้าไปที่จกปูนไม่ได้เลย
ไปไปขายยาไป เลี้ยงข้าวไอด้วยเลย next time
ได้เอากี่จานอ่ะ
จานก็ได้เลี้ยงด้วยเลย next time
ไอปิดร้านเลี้ยงเลยไหมล่ะ
เลี้ยงเลยเหรอไอทำปูอยู่อะดิ
เออ ก็ปิดร้านเอาเดี๋ยวไอไอยกเชฟทุกคนอ่ะไปหา you นี่แล้วแบบไปไปผัดไปผัดแบบผัดแบบสดๆอ่ะ
<laughs> Sure, of course, of course พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เป็น ปาร์ตี้อ่ะ เอาไหมล่ะ เออจะเอาไหมล่ะ
อ้าวอยู่พูดแล้วนะ
เออ
จัดไปจัดไป
รอแป๊บนึงรอรอเชฟทาวเวอร์ก่อนรู้จักเชฟทาวเวอร์ไหม
Oh yeah yeah I know him I know him
คน นี้เก่งคนนี้เก่ง
เอาเหรอโอเคจัดไปเลย
ไม่ใช่เก่งเรื่องทำอาหารนะจีบสาวอ่ะ
อ่ะฮะเฮีย โอ้โหเอามาทำเอามาทำเพื่อ
<laughs>
เอามาอยู่ต่อยอะต่อยระบายอารมณ์ไหม
Ah, okay, okay. That sounds good too.
ได้ได้
Let's do it.
ไปละขายยาดีกว่า
Okay, โทรมานะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย I love
เออฮะ
ฮะ
Love melon,
you ไปละ
right?
ให้เธอไปไหน เจ็ดสามหก หก ลา ลา เท่าไหร่ สี่สี่รอต่อไปนมมันขายเท่าไหร่สี่เจ็ดอ๋อ นมราคาสูงสุดเท่าไหร่รู้ป่ะ เมื่อคืนตอนหม่องเลนเจาะยังไม่ได้ stream เหรอครับไม่ได้ stream ค่ะคุณหัวชิวได้เลย ไม่ได้ stream คือคือเราอะกะมาแบบคือเรามาเข้ามาเข้าเมืองแต่เข้าแค่แป๊บเดียวใช่ป่ะแบบเพราะเราออกไปออกไปธุระแล้วเราก็เข้ามาเล่นแป๊บเดียวแบบ ไปเลเบลเอาของไปเก็บอะไรเงี้ย แล้วนี่ก็เจอหม่องเลก็คุยกันนิดหน่อยไม่ได้เจอกันนานนู่นนี่เออแล้วมาทีแล้วก็เราก็ขึ้นรถใช่ป่ะไม่ก็มาต่อยรถต่อยรถต่อยรถแล้วก็มาต่อยยางตอนนั้นนะคือเหมือนเหมือนเราดูแผนที่อะไรสักอย่างอ่ะเออแล้วเราก็ไม่เห็นเว้ยว่าว่ายางมันแตกว่าเราได้ยินเสียงดังปุ๊กแล้วก็แบบปุ๊กแล้วก็เลยแบบมองเลทำอะไรวะเนี่ย ทีนี้ปุ๊บมันก็วิ่งไปเว้ยมันก็วิ่งเลยมันคือตอนที่เสียงดังปุ๊เหมือนเสียงล้อแตกดังปุ๊ใช่ปะนางก็แบบอุ้ยอย่างเงี้ยมันอุ้ยอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งหนีไปเลยเว้ยแล้วก็แบบทำอะไรวะแล้วก็ตะโกนทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็ไปแล้วแล้วก็โอเคไม่เป็นไรหรอกมั้งก็ขับขับขับแล้วเขาได้ยินเสียงล้อเก๊ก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 แล้วแบบ รถเป็นอะไรวะเก๊กเก๊กเก๊กก็เลยดูล้อ ล้อแตกเลยโทรมองเลย ล้อแตก กลับมาเดี๋ยวนี้มารีข้าวเดี๋ยวนี้เอาตังค์มาเดี๋ยวนี้ แล้วนางก็บอกว่าอะไรไม่มันแตกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันจะแตกอยู่แล้วได้ยังไงบอกว่ายูไปเหยียบตะปูมามันเลยแตกไปเหยียบตะปูอะไรไปเหยียบตะปูอะไรไม่ใช่แกเมื่อกี้ตอนที่แกเตะได้ยินเสียงดังปุกเลยดังปุกนางบอกว่าไม่เมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแบบว่าแค่ต่อยรถเฉยๆไม่โดนล้อบอกว่าไม่โดนเลยตอนที่แกต่อยแล้วมันดังปุแล้วแกยังร้องว่าอุ้ยอยู่เลยนางบอกว่าไม่ไม่ไม่จริงแกไปเหยียบตะปูมาแตกแล้วแบบ มันมีตะปูด้วยเหรอวะเข้าใจปะ เออสรุปก็คือก็ ก็กูกูก็ไม่ได้อะไรจากมันอะสรุปก็ไม่ไม่ได้จากมันก็คือก็ต้องมาซ่อมรถเองแหละอย่างที่เห็นนะเมื่อกี้ <laughs> งงเลย ตอนแรกนึกว่าเอาเอารถเก็บเข้ากาลาจแล้วออกมารถมันจะหายเองไม่ใช่ล้อมันจะเป็นเหมือนเดิมใช่ปะแต่เหมือนเขาแก้บั๊กแล้วไง <laughs> ก็เลยต้องซ่อม เออเศร้ามาก ตลอดอะ เจอนางคนนี้นี่คือแบบ ไม่เคยได้อยู่ในสภาพปกติ ต้องอะไรพังสักอย่างอะไม่เสียชีวิตก็ล้อพังอะไรเงี้ย ถ้าหม่องเลไม่ได้ stream อะตอนนั้นอะ หม่องเลน่า stream อยู่นะตอนนั้นคิดว่าคิดว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเมื่อเช้ารีบเล่นรีบไปเลยไม่ได้ stream เดี๋ยวจะเชื่อไหมสภาพอะดูสภาพ เป็นคนบูลลี่ สิบเก้าแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงลูก เร็วเร็ว เร็วเร็วฮะ แหมถ้ามาเป็นเปลี่ยนชุดนะถ้ามันเป็นเปลี่ยนชุด ฮะ แอบไปขายยาแล้วรู้นะ ฮะ ฉันรู้นะพี่เปาแกแอบไปขายยาแล้วแกไม่ได้ขายแค่ข้าวสารนะแกขายยาด้วยฉันรู้นะ แกไม่ขึ้นราคาฉันนะฉันจะฉันจะอุ้มแกฉันจะอุ้มเอ๋อแก ขึ้น รา
This place is crazy as hell.
<laughs> This place is crazy as hell. Yeah, I know, I know, I know it, I know it.
ลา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 ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา